ค่ะวันนี้เรามาทำสปาเกตตี้ใส่มะเขือม่วงกันนะคะวัตถุดิบมีอย่างที่เห็นเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามา ทอดมะเขือม่วงก่อนนะคะทอดทั้งสองด้านเสร็จแล้วก็พักใส่จานไว้แล้วก็มาหั่นเบคอนนะคะ หั่นเบคอนเสร็จแล้วก็มาผัดหอมหัวใหญ่หรือใส่น้ำมันมะกอกลงไปผัดหอมหัวใหญ่ก่อนนะคะ ผัดพอนิ่มแล้วก็ใส่เบคอนลงไปค่ะแล้วก็ผัดไปสักครู่แล้วก็เติมมะเขือเทศค่ะ แล้วก็ผัดแล้วก็เติมน้ำลงไปเสร็จแล้วก็เติมเส้นสปาเกตตี้ลงไปนะคะ คนๆให้เข้ากันแล้วก็เติมเห็ดลงไปค่ะแล้วก็เติมเครื่องปรุงลงเกลือพริกไทยแล้วก็รสดีนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้8 นาทีค่ะใช้ไฟอ่อนถึงกลางเสร็จแล้วก็เปิดฝาแล้วก็เติม ถั่วสีเขียวแล้วก็ผัดผัดผัดให้แห้งแล้วก็เติม มะเขือม่วงลงไป ผัดให้แห้งหน่อยหนึ่งก็เสร็จแล้วค่ะนี่ก็เสร็จแล้วค่ะแล้วก็มาเติมชีสนะคะเป็นชีสผง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะมาค่ะมารับประทานด้วยกันค่ะอร่อยค่ะ